ทยานะ ทอทงยอยักษ์สระอานอหนูทยานะก็แปลแปลความหมายเหมือนกัน นะแต่สันสกฤตเขาจะเขียนคนละแบบนะ เพราะนั้นถ้าเราไปเห็นเขาว่าเซนก็คือทยานะก็คือก็คือฌานนะเหมือนกันนะ แต่ว่า อักษรจีนตัวนี้นะฮะ จีนแต้จิ๋วก็อ่านว่าเซียงนะอ่านว่าเซียง นะ ก็แปลว่าฌานนะฮะแปลว่าฌานเพราะฉะนั้นอักษรเดิมซึ่งเป็นอักษรจีนเนี่ยเมื่อมีพุทธศาสนาเข้ามาเนี่ยก็รับ มีความหมายเพิ่มในแง่ความหมายทางพุทธศาสนา อันนี้เป็นลักษณะพิเศษของพุทธศาสนาแบบจีนนะ อ่าซึ่งซึ่งเราจะเห็นว่าอย่างพุทธศาสนาแบบไทยเนี่ย เวลาเราพูดถึงศัพท์พุทธก็ต้องเป็น ภาษาบาลีถูกไหมฮะเพียงแต่เราใช้อักษรไทยเขียน นะซึ่งซึ่งยังไงก็ต้องเป็นภาษาบาลีนะแต่ตัวนี้เป็นภาษาจีน อ่าอันนี้เป็นลักษณะพิเศษที่ที่ ที่พบได้ในประเทศจีนเท่านั้นนะ ทีนี้ จากญี่ปุ่นก็อ่านคำนี้ว่าเซน นะ ทีนี้ของ เอ่อ เกาหลีเนี่ย เกาหลีก็อ่านว่านิซอนเขาอ่านว่าซอน นะ ดังนั้นบางท่านบอกว่าไปวัดเกาหลีแล้วก็ไปอบรม คำสอนอะไรซอนหรือเซิร์นซอนออกเสียงเป็นซอน นะ แต่แต่เวียดนามออกเสียงเป็นเทียนนะ เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นบางท่านปัจจุบันเนี่ยเห็นกระแสบางท่านเนี่ย ติณทันนะหลวงพ่อติณทันนะฮะบางท่านก็เรียกหลวงปู่ ท่านสอนพุทธศาสนาแบบเวียดนามให้แก่คนตะวันตก แล้วคนก็ฮือฮามากนะฮะเดี๋ยวนี้ก็มีสาขาในเมืองไทยหลายคนก็นับถือมากแต่จริงๆสิ่งที่ท่านสอนก็คือแนวคิดแบบเซน หรือว่าฌานนั่นเอง ไม่ต่างอะไรกับของจีนเลยนะ ไม่ต่างกัน เพราะฉะนั้นเราเราจะเห็นเห็นว่าจริงๆแล้วเซนเนี่ยมี เอ่อเป็น แนวคิดพุทธศาสนาที่แผ่ไปกว้างนะแต่เรามองมองไม่ค่อยเห็น เพราะว่าเซนเนี่ยมันจะ กลมกลืนกับ วิถีชีวิตนะฮะกับวัฒนธรรมกับอะไรต่างๆนะฮะ เซนเป็นที่รู้จักเนี่ย ในโลกปัจจุบันเนี่ยก่อนหน้าที่ท่านพุทธทาสจะเอาเซนมาเผยแพร่ในไทยเนี่ยประมาณช่วงรัชกาลที่หกที่เจ็ดเนี่ยนะฮะ หรือว่าย้อนไปถึงประมาณรัชกาลที่ห้าเนี่ย คนตะวันตกเขาสนใจพุทธศาสนาในตะวันออกหลายสาขา นะฮะทั้งพุทธศาสนาแบบบาลีนะสายพม่าสายลังกาสายของไทยและรวมทั้งพุทธศาสนาในจีนในญี่ปุ่นนะ ต่อมาเนี่ยหลังจากศึกษาเรื่องคัมภีร์พอสมควรเนี่ยเขาก็เริ่มมีแนวคิดศึกษาเรื่อง คนก็สนใจ เรื่องพุทธศาสนาในเชิงปฏิบัตินะฮะเซนก็เป็นตัวหนึ่งตัวเลือกหนึ่งนะ ทีนี้เนื่องจากว่าประเทศจีนยุคนั้นเนี่ยการศึกษาเนี่ยโอกาสบ้านเมืองมันอยู่ในภาวะสงครามเนี่ยมันไม่เอื้อให้ให้ศึกษาอะไรมากนะแต่ตอนนั้นก็มีนะฮะมีมี นักวิชาการตะวันตกเนี่ยไปศึกษาการวิธีปฏิบัติในวัดจีนอะไรต่างๆแล้วก็รวมทั้งในญี่ปุ่นนะฮะแต่เราจะประสบความสำเร็จมากเพราะว่า เซนเป็นที่รู้จักทั่วโลกก็ส่วนหนึ่งก็ต้องเป็นจากอาจารย์ญี่ปุ่น นะที่ไปในอเมริกาในยุโรปนะฮะโดยเฉพาะท่านอาจารย์ซูซูกิ นะท่านเนื่องจากว่าท่านมีภรรยาเป็น คนอเมริกันท่านก็ เขียนภาษาอังกฤษออกมาเพราะนั้นแนะนำหนังสือเซนเนี่ย ที่เป็นเหมือนกับเล่มต้นแบบของคนศึกษาเซนก็จะเป็นหนังสือเรื่องเซนของท่านซูซูกินะซึ่ง อาจารย์พุทธทาสก็เอามาแปลเป็นไทย นะเราก็เห็นว่ากระแสเซนมันเริ่มจากอย่างนี้นะฮะในปัจจุบันนะในโลกปัจจุบัน แต่ทีนี้พอเรารู้จักเซนในโลกปัจจุบันที่มันอยู่ใกล้ๆตัวเราแล้วเนี่ย เราก็จะมาดูว่าเซนจริงๆมันเกิดมาอย่างไง